เป็นเมียใหม่พี่
เดี๋ยวเอาใหม่สิตะกี้ยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ยคันที่เราตามคันหน้าเนี่ยเอาเล่าเล่า
เศรษฐีรุ่มรุ่มดอนดอน
นั่นก่อน เออ
อ๋อ
เป็น
คุณอะไรล่ะคุณอะไร
เสร็จ
คุณสิริวัฒน์ค่ะ
เออ
คุณสิริวัฒน์
อืม
อืม
เออคุณสิริวัฒน์นี่เป็น นักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจเออทำธุรกิจนครพนมเออ
ทำธุรกิจเรียนเรียนมาด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเขาจีบเขาไม่เป็นครู
อ๋อมามาทำธุรกิจ
มาทำธุรกิจขายเครื่องมือแพทย์อะไร
แล้วก็ลงเล่นการเมือง
ลงเล่นการเมือง
เล่นการเมืองด้วยเมื่อคืน
เล่นการเมืองแล้วก็เลิกเล่นแล้วเพราะว่ามีคนฟังที่แกพูดอะนะแต่ก็อยากว่า
อืม
ได้สามพันสี่ ร้อยกว่าคะแนน
แกบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยแกจะนำไปมันจะมีแวะที่เที่ยว แวะเออ
อันอะไรโฮจิมินห์
แวะเที่ยวรายทางแวะเที่ยวรายทาง
น้องเขาบอกว่าเออแวะแวะเที่ยวอะไรทาง
แล้วก็ที่เรนูนครนี่ใครนะที่ยังไม่เจอด็อกเตอร์เลยนะ
ดรวิทยาอินาลา
เออ อันนั้นก็มฤคมาศ
ไว้ขมาศนักธุรกิจและก็เป็นอดีตสวนครพนม
ที่ว่าเรา
อ๋อแต่ว่าเอาอันนั้นสาย <coughs> สายการเมืองเหมือนกัน
การเมืองแล้วสว
อ๋อทำธุรกิจนี่เขาทำธุรกิจขายส่งนอกเลย
เออ
ทำบริษัททำบริษัท
เออ แต่แต่ว่าเป็น
ร่ำรวยเพื่อน
เป็นคนในเรนูนคร ที่จะไปบ้านเขาเนี่ยวันเนี้ยนะ
ไม่ก็คงเลยรู้อืมนั่นแหละ
ที่จะพาไปเที่ยวบ้านเขานะ
เป็นอดีตใช่ไหมสวน่ะ
อดีตสว
อืม
เออ
อดีตสวแล้วก็พี่เคยเชิญไปมอบทุนให้ราชิโนที่ไงที่นั้นน่ะจำได้ไหมที่พูดหน้าเสาธงน่ะ
ปีไหน ผมยังไม่ย้ายมามั้ง
มาแล้วพี่ยัง
โอ้วิวสวย
เคยยังได้ทุนเลยชัยชน
โอ้จำได้แล้วจำได้แล้วจิมมี่กับจิมมี่ได้คนละพันนะมึง
เออแต่ละทุนของ
นั่น
นานจำจำได้จำได้
เขาเลยล่ะ
พอรู้ว่าได้
<laughs> ใช่
พอรู้ว่าได้ทุนจำได้เลย
จำได้จำได้เออ
ดรวิทยานี่แหละคุณ
เออจำได้แล้วได้
เราก็ให้มาหมื่น
ได้
เรา
หนึ่ง
ทุนคนละพัน
เรามานี่เราได้อันอันดูสอง
อ่า
นี่นี่
ประเทศเลยนะนี่
เก็บวิวเก็บวิวข้างทาง
นั่นน่ะข้ามโขงนั่นก็เป็นไอ
แต่เสียดายเราไม่ได้ข้ามไปท่าแขกเนาะ
อืม
เป็นลาวแล้วประเทศลาวแล้วท่าแขกนั่นน่ะ
เออ
ริมโขงนี่ใช่ไหมเนี่ย
น้องชายชนเนาะ
อ่านี่ถ้า
เสียดายมากเลย
ถ้าไม่ติดโควิดนี่ขับรถข้ามสะพานก็ถึงละอืม
แมน หันมาก็ใช่ช่วงนี้สบายหายห่วงโลด
อืม
สนุกสนาน
อืม ต้องบอกว่า
ทัวร์นี้ชายชนตามใจลูกทัวร์
ต้องให้ชัยชน
อืม
ขนาดเลย
ให้ชัยชนเขาคล่อง
อ่า
แล้วก็เขารู้จักเก็บภาพ
มี แล้วพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปผาแด่นผาแด่นเนี่ย
อืม
ดีใจหลายนี่เนี่ยอยากไปผาแด่น
แต่ว่าเมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่สิบสี่องศาได้หนาวเท่าดอยอินทนนท์
เขาเก็บเขาเก็บละเอียด
หนาวอีดีแล้ว
หนาวพอๆกับที่ไปกางเต็นท์นอนดอยอินทนนท์เลยสิบสี่องศาเมื่อเช้า
แต่ดีแต่แต่ดีมันมีน้ำอุ่นให้เราอาบแล้ว
เออ
เราสบายเลย
แล้วก็ตอน
ห้องพักก็ดีมากเลยนะ
โรงแรมโอเคเลยนะโรงแรมนะ
อืม ตอนเช้าวิวสวยตื่นมาหกโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะโอ้วิวสวยอากาศดีมัน
เดี๋ยวเย็นนี้เรามาเราเราเราต้องติดต่อห้องใหม่นะ
อ่านั้นแล้วเขาเคลียร์กำลังเคลียร์ห้องอ่าเดี๋ยวเขาย้ายของให้
เคลียร์แล้วเหรอ เออ จะได้ไปอยู่ชั้นบนจะวิวสวยอีก
บอกเขาแล้ว
เจอ
ตอนเย็นนี้ได้ขึ้นชั้นหก
ห้องละเท่าใดล่ะล่ะเก้าร้อย
อ๋อกับแพงได้นี่ห้องเก้าร้อยดูซินี่ สุดยอดเลยขนาด
บรรยากาศ วิวโขงอ่ะเออวิวโขง
อยู่กรุงเทพเราอยู่อยู่กรุงเทพเราไปนอนห้องพันกว่านะพันพันแปดพันเก้าเกือบสองพันนี่ยังไม่ดีเท่านี้เด้อ
เออ นี่มันอากาศดีอย่างเงี้ยนครพนมเพราะว่ามันมันติดแม่น้ำเห็นไหมติดแม่น้ำโขง
แมน แล้วอากาศดีนี่อากาศดีมาก
มันไม่มีมลภาวะเนี่ย
เขาก็เขาก็ไล่ที่เนาะ
มันติดอันดับว่าอ่าอ่า จังหวัดที่น่าเที่ยวนะนครพนมนี่
อืม เออ
อันดับหนึ่งถึงสิบ มีหนองคายบึงกาฬก็น่าเที่ยวที่เขาว่านะ ติดอันดับนะอุดรเขาก็ติดเลย
ก็มีแล้ว
มันฝุ่นหลายเนาะ วุ่นวาย
อุดรนี่เป็นแออัดไปแล้วเมือง
วุ่นวาย
มัน
แออัด
วุ่นวายแถม
แออัดมันวุ่นวาย
รถติดเป็นกรุงเทพไปแล้ว
แถมตอนนี้ก็เป็นตาได้เหรอ
แถมมีอาชญากรรมก็เยอะ
เออเนี่ย
เป็นตาย่าน
น่ากลัว
นครพนมเนี่ยดูสิ แปดเก้าโมงนี่ถนนโล่งนะริมโขงอากาศบริสุทธิ์
แล้วคนก็ไม่น่ากลัวเนาะ ไม่มี อันเรียบร้อย
ไม่มีเอามีด ไล่แทงเหมือนอุดรนะ
ไม่อุดรก็จะยาก น่ากลัว
เดินตามถนนแหละเดินตามถนน